ไปเบิ่งเรื่องของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่กันแน่นะครับ สิ่งสำคัญบ่ว่าจะเป็นทางรัฐบาล หน่วยงานพื้นที่ต่างๆ ซอยแก้ปัญหา แต่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะบอกให้หน่วยงานต่างๆ ว่าหม่องนี้ไฟเสีย หม่องนี้ทางชำรุด หรือหม่องนี้อยากให้แก้ไขปัญหาจั่งใด โดยเอาแพลตฟอร์มครับ Traffy Fondue เนี่ยแหละนะครับ มาใส่ โดยเพิ่นบอกว่าเพื่อที่พัฒนาเมืองให้น่าอยู่ ซอยกันร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นครับ ที่โรงแรมแม่โขงเฮอริเทจนครพนมครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการพัฒนาประสิทธิภาพ ในการบริหารจัดการกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มศักยภาพของบุคลากรในการใช้งานแพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมือง หรือ Traffy Fondue จังหวัดนครพนมครับ ที่สำนักงานจังหวัดนครพนมได้จัดขึ้น เป็นการส่งเสริมองค์ความรู้และความเข้าใจในการใช้แพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมือง ให้แก่เจ้าหน้าที่ส่วนราชการ หน่วยงาน ส่วนภูมิภาค ส่วนกลาง รัฐวิสาหกิจ อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกหม่องทุกบ่อนในจังหวัด เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐได้เอาเทคโนโลยีทันสมัยมาให้บริการพี่น้องประชาชน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลความน่าอยู่ของเมือง มีปัญหาแจ้งปัญหาเข้ามานะครับ ติดตามการแก้ไขปัญหา และที่สำคัญได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นอีกนำครับ
ค่ะ สำหรับแพลตฟอร์ม Traffy Fondue นะคะ แพลตฟอร์มนี้นะคะ ที่พัฒนาโดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หน่วยงานภายใต้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช. นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่นำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการติดตามปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างใกล้ชิด โดยประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้ง่าย มีปากมีเสียงบอกเพิ่นไปได้เลยค่ะ เป็นช่องทางร้องเรียนร้องทุกข์ที่สะดวกรวดเร็ว สามารถติดตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ที่สำคัญพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งปัญหา บ่ว่าสิเป็นถนนชำรุด ไฟฟ้าเสีย น้ำท่วม น้ำขัง ขยะมูลฝอยบ่ได้มาเก็บ อุ้ย หลายแฮงสินะครับ หม่องนี้มาเก็บแน่ หรือบ่มีถังขยะ แจ้งเพิ่นไปได้นะครับ ทางออนไลน์สะดวกรวดเร็วตรงจุด ที่สำคัญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เฮ็ดให้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามสภาพปัญหาตลอดเวลาได้อีหลี เข้าถึงการตัดสินใจด้วยข้อมูลจากพี่น้องประชาชน และก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เพิ่มเติมจากช่องทางอื่นๆ ที่ได้ให้บริการไว้ก่อนหน้านี้ สำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมครับ สามารถที่จะโหลดแพลตฟอร์มนี้กันได้นะครับ ที่แอดไลน์ บ่แม่นอันแอปพลิเคชันหยังเด้ เข้าไปในไลน์สีเขียวๆ เฮาส่งอันดอกไม้กันคู่มื้อนี่ล่ะ นะครับ พิมพ์คำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ @Traffy Fondue นะครับ A หางยาวๆ นี่ล่ะ TRAFFYFONDUE NBTUE Traffy Fondue
ค่ะ
แอดคือกันได้เบิด แต่ว่าวิธีการในการใช้งานคือปักหมุด
ปักหมุดไว้
ปักหมุดปุ๊บ แล้วก็เป็นระบบเขาก็สิเชื่อมไปในพื้นที่ คือระบบก็จะสามารถใช้แบบเดียวกันได้